เอาเลยครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะอยู่กับผมขิงในช่อง KhingNe นะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดู preview patch 3.1 กัน ว่าในความคิดเห็นของผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ต้องบอกก่อนนะว่าเคยดูแล้วนะครับ เคยดูแล้วแต่นี่จะมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็พร้อมวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ แต่มาก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ขอฝากร้านสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราหน่อยด้วยกันนะครับ ก็คือร้าน Elasticshop นะ ร้านเติมเกมมือถือสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับ ทางร้านมีการจดทะเบียนบริษัทเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงเรื่อง refund เลยนะ ใครสนใจรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยครับ ฝากด้วยนะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เริ่มจากคลิปแรกนะ เขาบอกว่าราชันมงกุฎแดงและโหราจารย์ทั้ง3เหรอไม่ได้อ่านชื่อคลิปเลยนะเอาจริงตอนดูอะโอเคป่ะเดี๋ยวอาจจะอ่านซับไปด้วยแต่อ่านในใจนะ
I had the same question every time I walked this way when I was a kid.
อุ้ย แมงป่องครับแมงป่อง โคตรเท่
Why is this high wall here? And can a wall really prevent sandstorms?
อันนี้ คือเขี้ยวกุดนะมังกร น่ารักมาก
It was only after I grew up that I realized it serves a more important purpose, keeping out people like us.
อันนี้เอเธอร์โอ้โห
We waited a long time for this day to come.
โอ้โหดูรอบ สองขนลุก
Fate has finally dealt me a hand to play against the Akademiya.
โอ้โห ดูแบบเป็น โอ้ยขนลุกขนลุก ไม่ขนลุกจริงอันนี้ไม่ได้ดูรอบแรกนะทุกคนต้องบอกก่อน
Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better?
อุ้ยขนลุกมากสวยมากอ่ะ อันนี้ในพีระมิดใช่ไหม
The resurrection of the Scarlet King will only result in war.
โหอันนี้ อุ้ยแคน ดัส อันนี้สวย
And war serves no one.
คนนี้ สวย โอ้โหขนลุกขนลุกขนลุกหมดละ เปิดโล่ไปตึงๆเอา
A shield is not enough to protect the most important things. That's why I must also wield a spear.
โอ้โหเลยครับ แคนดัสใช่ไหมแคนเดสแคนดัสอ่านไม่รู้อ่านไม่ถูกอ่ะนั่นแหละ แต่ เคลี้ยงไปทีนึง หน้าแหก
Do your worst!
เข้ามาสิ
Grant us your blessing!
โอ้โหดูจะเป็นสายแบบ buff นะ เอาเอเธอร์มา
You've betrayed Aaru Village.
ประยุทธ์หมู่บ้านอารูเหรอ
Don't do anything
อย่าได้ทำอะไรโง่ๆ
until I've gotten to the bottom of this.
พวกเขาจะสืบจนรู้เรื่องนี่ ไซโน่มาว่ะ
Try something foolish,
มา แล้วครับผมไซ
and even Candace won't be able to protect you.
โน่นะเจ้าชาย แห่งทะเลทราย นะครับ โคตรเท่บอกเลยใครจะเปิดก็สู้ๆนะครับขอให้ไม่หลุดเลทนะ โอ้โห อุ้ยเอาเสกจระเข้ได้ด้วยเหรอเนี่ย พี่โคตรเท่
Justice is served.
แก้ไขทุกอย่างไปตึงๆ
If we're unhappy,
โอ้โหแล้วเมีย
we should speak up and let our voices be heard.
มาไง ก็เมียกูตึงไง สวยมาก นี่รถสวยมากลูก
Positions.
เราเพลง
Yeah.
โอ้โหใครจะกด เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ไม่ไหวใครจะไหวปะถามจริงใครจะไหวปะ โอ้ท่างดงามมาก น่ารักเหมือนหน้าเลยนะครับ อุ้ย สายตา
Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Feelings of desperation are widespread.
Traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most.
โอ้นี่ ชื่ออะไรนะ เดย่าใช่ไหม เดย่าก็ตึงนะถือดาบหนึ่งดาวนะเนี่ยเดย่าตึงเกินนะอันเนี้ย โอเคนี่บอสใหม่นะครับดูแบบ เทคโนโลยี อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ามอนตัวใหม่เนาะก็คือจะตัวใหญ่กว่าเดิมนั่นแหละนะครับก็เหมือนพวกโกเลมที่เราเห็น นะ
Answer me this.
อุ้ย
Did the sages share any information about their project with you?
เอาแล้วมึง อันนี้น่าจะแบบว่า
Cheap labor.
อันนี้ในความคิดนะ
But easier to control. Nothing more.
คือเขาน่าจะนำทางเรามาซูเมรุเลยครับ ใช่แล้วก็ได้สู้กับ ใช่ไหมไซโน่
And now it seems they can no longer hold back
โอ้โหเนี่ยขนลุกจริงไอช็อตนี้ขนลุกจริง ฉากนี้ก็ไม่ โอ้ย มันบาดใจ คือโอ้ย คือเหมือนจะไม่ใช่แคทเธอรีนอันนี้ของดีครับ สคารามุส สคารามุสสุดๆ
Is coming to an end.
เกือบไม่ทันปกสวยไปที นะครับแต่เมื่อกี้ จากที่ดูอ่ะ แคทเธอรีน ไม่น่าใช่อุ้ยยังไม่จบลืมไปเขามีเซอร์ไพรส์
I am Mika,
สวัสดีทุกคนผมคือเจ้าหน้าที่สำรวจไมกะเหรอ ตัวโคตรเท่เลยครับ น่าจะเป็นธาตุน้ำนะ
Aloud for you all.
อยู่มอนสตาร์ด้วย
Grandmaster knew Razor's parents?
อันนี้เป็นเทศกาลลมนะครับเป็นกิจกรรมในเมืองมอนสตาร์นะ น้องเดียวน่ารักเนี่ย ไอแมวตัวน้อยเอ๋ย
Wax the bottles, seal
ก็ใส่ skin ให้ดีลุกหน่อยก็ได้นิดนึง
South wind that soothes,
เลเซอร์ดูแบบ คิ้วๆเนี่ยดูเป็นครอบครัวนะ ตรงนี้แบบน้ำตาจะไหลอะ
Let us now open the wines.
เฮ้ยทุกคนรู้จักกันหมด เย้เย้แต่นั้นเรามาตึงๆอะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็เป็นแบบ พวก กิจกรรมงี้ด้วยป่ะ3.0อะไรเงี้ยกิจกรรมเมืองลมอะไรเงี้ยครับลืมมีอีกช็อตหนึ่งเมื่อกี้นะครับมีฉากมาแทรกไงก็เลยไม่ได้พูดนะทุกคนไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่แคทเธอรีนนะอันเนี้ยน่าจะไม่ใช่แคทเธอรีนน่าจะเป็นเทพไม้นะครับซึ่งพอเราเข้าใจอย่างนั้นน่ะรู้สึกว่า <laughs> ไม่กูจะร้องไห้นะครับแบบจะร้องไห้อ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องทำกับลูกสาวแบบทะลวงไส้ทะลวงพุง ดูดิโอ้โหมันโหดร้ายไปไหมอะแกคือมันโหดร้ายไปไหมอะมันก็ตึงไงอันนี้ก็ตึงไงโหดเกินโหดร้ายเกินไปนะครับเกนชินทำอะไรนะโอเคมาคลิปที่2นะครับอ่ะมาต่อคลิปที่2กันเลยนะครับเป็นคลิปที่ Genshin Impact เนี่ยเขาได้ประกาศทำอนิเมะนะเดี๋ยวได้ข่าวว่ารูปสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ แล้วดูว่า reaction ผมรอบที่2เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้ดูรอบแรกนะบอกก่อน สวยนะสวยดูมาแล้วค่อนข้างสวย นะครับ โอเคเปิดเสียงแล้วเนาะ โอเค Hoyoverse X UFO เหรอใช่ไหม UFO Ufotable ใช่ป่ะโอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นเราครับสองพี่น้องหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นใครสักคนที่สุ่มได้เกลือ นะครับ ป่าสวยมากอันนี้เรื่องจริงไม่ติงนังสวยจริงครับสวยจริง ขนลุกอะคือมาดูรอบสองคนยังรู้จะไม่รู้ทำไมไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะ แต่เนี้ยเป็นและหลายคลิปด้วยนะครับ พวกพีวง preview อะไรอย่างเงี้ย ไปมอน นะอโนกอตไปไงยิ้มไปทีนึง แล้วเชิญเข้าต่างโลกไงอีเซไคไงตึงๆไง ซาวดีมาก แว่นต้องเข้าแล้วเนี่ยสปอนเซอร์แว่นต้องเข้านะ โอ้โห ดีฮะนี้ โอ้ยหยดน้ำแห่งชีวิต อันนี้โอ้ยโหภาพสวยเนี่ยเห็นไหม ภาพสวยมาก โอ้โห ดี เป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอันนี้แต่สวยมากเลยอะ คือทำไมไม่เอาอย่างนี้มาให้เราเดินเล่นมั่งหรือว่า มันไม่มีในเกมจริงๆ อุ้ยเสียงน้ำตกมหาศาลไงเนี้ย โหสวยมากครับคือแบบ น้ำแบบเป็นน้ำเลยอ่ะ สวยมากตรงนี้มีถ้ำด้วย อันนี้น่าจะ Dragonspine ไอ้ Dragonspine อ่ะ อันนี้ถวายเสานะเมืองเวนติใช่ไหมเมืองมอนสเตดนะครับ ขนคิงลุกนะครับขนคิงลุกไปหมดแล้วตอนนี้ภาษาเหนือภาษาเหนือขนคิงลุก ขนคิงลุกอ่ะ โหสวยมากนะครับ ฉากนี้ ลุกไปอีกหนึ่งที เป็นเอเธอร์กับลูมินจับมือกันนะฮะ คือน้ำตาจะไหล คือมันดีอ่ะคือลูมินน่ารักมากทุกคน ตอนนี้คือลูมินน่ารักมาก โอ้โห ดูการแพนก็อุ๊ยขนลุก เป็นเหมือนกันป่ะทุกคน ขนมันลุกเนาะ โอ้ยไม่ไหวว่ะ สวยมากแบบ มากๆอ่ะนะครับ สวยจริงอันนี้สวยจริง Genshin Impact โอ้โหนึกว่าโลโมโซนิก โอเคนะครับจบไปแล้วปรบมือนะปรบมือนะครับเขาจะสร้างอนิเมะแล้วนะครับ โอ้โหขนลุกดูซับขนลุกมาก นะครับการผจญภัยครั้งใหม่โอ้โห โอเคเป็นยังไงบ้างครับทุกคนรู้สึกดีไหมรู้สึกอิ่มใช่ปะเหมือนกันเลยครับคือเกนชินเนี่ยจะเซอร์ไพรส์เราทุก patch เลยนะครับก็นั่นแหละทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์ได้นะครับส่วนนี้ขนลุกแบบขนลุกชูชันอะบอกเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นเล็กน้อยแล้วก็มา reaction รอบที่2นะครับก็ยังขนลุกขนตูดลุกอยู่ดีนะ โอเคก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าแล้วก็เจอกันไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบายนะ